น
โอเคครับ วันนี้ผมพัชริยา
นี่คือการปล้น
เอาที่ดูดซ่วม
กับคนเดิมนะวันนี้กับน้องเกอร์และน้องแม่นะครับผมในเกม
เอาที่ดูดซ่วมมาขู่
Point Blank นะฮะ เดี๋ยว
แล้วกันวะ
ไปนึงนะ
อ่ะงั้นก็อยู่ในฐานกันก็ได้
อุ้ยแหลก อุ้ยแหลกแหลก
ผมก็แหลกผมก็แหลก แหลกที่ไหนนักหนาวะ
มา แหลกก็แหลกวะ
เนี่ย บุกถึงฐานเลยเหรอ
ก็ไม่มีใครมาด้วยเลยอ่ะ
แตกไปอย่างนั้น
โอ้ยพี่พัด
ไอ้
ใจเย็นก็ได้ไม่ต้องรีบ
เฮ้ยมองที่สอง เฮือแต่พิพัฒน์โหด บอกแล้วอย่าเล่นกลกับพิพัฒน์
โหซาเลยแหละ
อย่า พี่จะโดน
ต่อไปเล่นบางบอลกันเถอะ
จัดไปไอ้น้องเอ้ยไอ้สอง
เอาก็มีสองคนดาว
เนี่ยคิดเนี่ยมันคิด
ไม่กันหรือเปล่าก็มาละ
เอ็กมาดอะ
ปืนเยอะกันจังเลยปืนเยอะกันจังเลย
<laughs> ยิงค้างไว้เลยพี่
โอ้โหเต็มหัว
นะครับพวกเดินมาไม่แบบไม่รู้เรื่องนะก็เป็นหัวไปนะ ไปไหนแล้ววะ
<laughs> อยากลองเล่นปืนนี้มันคือปืนอะไรวะ
ปืนอะไรปืนอะไร
เนี่ย นายดูให้เราเลย
นะ นะ ไม่รู้อ่ะปืนอะไรพี่
เฮ้ยพี่พัดดูให้หน่อยดิ
อ่ะ stop หยุดก่อน
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิวะไอ้สอง
<laughs>
มึงวิ่งกลับฐานก่อนก็ได้
แม่เกรงใจ
มีคำว่าเกรงใจเข้ามาด้วยนะฮะ
โอ้
รัวเหลือเกิน
ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่นี่แหละ
ผมอยู่ฐาน
นี่แหละนี่แหละอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เจ้ามึงอย่าดักสองทางดิวะ
ก็มีสองคน
เออ
รู้ว่ามีสองคน
โอ้โหย
เต็มด้า
ไม่มีอะไรแต่อะไรที่เป็นโอ้ นายมาไล่คิดกับเราปะ
โอ้โอ้โอ
เฮียไม่ยิงไม่โดนเล้ยว่ะแหละ
นายมานี่มาไล่คิดกับเรา
อะไร
เอา
คิดเลยแค่คู่ก็ได้แล้วนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิดติดอะไรวะเนี่ยทำไมลงไม่ได้
ไหนวะ เหลือ60ไอ้สัตว์สวยแล้ว โดนระเบิดควัน
อย่าวอนอย่าวอน
เฮ้ยเดี๋ยว มาได้ไงมาจากไหน
โอ้ยเดี๋ยวพี่พาขอช่องแว็กกัน
แล้วใครเข้ามา
<laughs>
สวัสดี โอ้ยโอ้โหคิดงู
คิดงู
หนูให้มันไปได้แหละ
ให้มันไป
เออเดี๋ยว10พี่ยัง
มาเล่นอักอีสปอร์ตแล้วนะ
โอ้ยมันแรงนะเว้ยยิงที่3 นัดนี่ล่วงนะ
<laughs> สนุก
นะ โหสวยว่ะ
อย่ายิงอย่างนี้ดิ
เลือดผมเหลือ10ใจเย็นก็ได้พี่
เอาปั๊มป่ะ
แม่งเอ้ยปั๊มเลือดด้วยกันด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเหลือ50
โอ้ยระเบิด ไม่ต้องรีบพี่พัด
ไม่รีบเลย
เฮ้ยตกใจ มาจากไหน
แม่งลุมสองทาง
เอาก็อยู่ทางเดียวกัน
ไอ้เหี้ยเลือดแล้วหนึ่ง
มาสายซองก็มีนะ
เลื่อนเหลือหนึ่ง
เอาไงดีเนี่ย
ด่านต่อไปเล่นมีดกันดีกว่า
เล่นสองไหม
ไม่เอาอ่ะไม่ค่อยมีซอง
สลับกับเราก็ได้เราซองฟองถาวร
จุไปครับจุจุจุเฮียแม่งโดนหลัง โดไอสัตว์
เล่นแล้วหนึ่งเท่าเดิมครับตอนนี้ครับ
พี่พัดยิงเขาเอ้ยนายยิงเขา
กูรู้เลยน้องแม่อยู่ไหนตอนนี้
พี่ยิงผม นะ
ไม่ดีมั่ง
พี่ว่าผมอยู่ไหน
อยู่ฐาน
อยู่บ้าน
พี่ทำไมรู้วะ
บน
บนเหรอ
เออ
ยอมเสียสละชีพ เพื่อชาติ
เสียสละชีพ
เฮ้ยอยู่ล่างต่างหากเรา
ข้างล่างล่างล่างก็เป็นก็เมื่อกี้แม่งขึ้นมาบน
แน่ แน่
เออ
แน่แน่
นัดเดียว นัดเดียว
นัดเดียวก็ล่วงแล้ว ชักแม็กชักแม็กชักแม็ก อู้ระเบิดระเบิด อู้เลือดเหลือสามอ่ะ
อุ้ยตาย แม่งโดนไป2 นัดเล่นเลย18
ทำไมตายอ่ะ เอ้าตายเพราะระเบิดควัน
ใส่ไปได้
ยอมตาย
วิ่งไปทำไม
สอง
เลือด เหลือสามเองทำอะไรได้
ใส่ไปได้สองตายกันระเบิดไปเนี่ย
เฮียวิ่งมาโง่ๆไอ้กู
ใช่ถูกต้องอย่าวิ่งมาโง่ๆสิครับ
ด่าตัวเองเป็นด้วย ยังไม่โดนระเบิดพี่พัด โอ้โหระเบิดอาถรรพ์
โอ้
อาถรรพ์ เจ็ดเคแล้วคือชื่อระเบิดกูใช่ไหม เราเจอหนึ่งคนนะฮะ หนึ่งคนนะฮะ
ได้ระเบิดจะหาย อ้าวอยู่ไหนวะ
หนึ่งคนนะฮะเอ้ยเดี๋ยว
นายเก็บปืนแล้วอ่ะ
โอเคได้แล้ว
เออเราปืนแล้วกัน
แม่งเอ้ย
อยู่ไหนกันมุด
เล่นกลางมา โอ้โห
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดระเบิด
โดนว่ะโดนว่ะ
โอ้ยเจ็บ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 
ระเบิดอาถรรพ์ลงไปแล้ว
พี่พัดปั๊มยาอยู่ โง่เอาโง่
แม่งยิงไม่โดนเลยว่ะ
เอาโง่ไม่เก็บปืนหนู
ไม่เก็บอะเราไม่ใช่สายเก็บปืน
ล่างล่างล่าง
เอาดิ 2 ต่อ 2
หนูก็ไม่ใช่ใส่
โอ้โหมีการยิงศพซ้ำด้วยนะโอ้โห
ยิงซ้ำ
โหดสัตว์
หัวสัตว์รัสเซียครับผม
รัสเซีย เอ้ยเกิดอาการปะทุ ระเบิดมาอีกแล้ว แล้วก็ตามด้วยระเบิดอาถรรพ์
แม่งยิงไม่โดนเลยว่ะแพ้เป้านี้
โอ้ จะตายอยู่แล้ว เลือดเหลือ90เอง
นั่นคือมึงใกล้ตาย แล้วถ้ามึง
ใช่
แล้วเลือดเหลือสองเหลือสามนี่มึงจะเป็นยังไงวะ
เออแตกไปซะ
อยู่ไหนอะ
จุไว้
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนวะ
ไปแล้วครับ
ยามันเก็บอักแล้ว
แต่โถ
ได้
ยังลูกกระสุนบอลไอ้สอง
ไหน เรียบร้อย
แม่งเอ้ยลูกกระสุนลงมาไม่
ปืนอะไรมาดูดิปืนอะไรมาดูดิปืนเรามี เออเรามี ปืน100 นัด
อยู่ไหนวะ เล็งซูมหัวนัดเดียวจอด
ใกล้ๆอ่ะ
ใช่
กูเห็นมึงแล้วนะว่ามึงอยู่ไหนนะ
อุ้ยระเบิดอาถรรพ์
โอ้โหแม่งไม่นัดเดียวจอดแล้วแหละ
กี่นัดอะ
สักกี่นัดวะกูไม่รู้ดิไม่ได้นับ
10 นัด ยิงตัวก็ตาย ไหนกันหมด
มันมาแล้วจ้า
โอ้โห เนี่ยไอพวกชอบลุมนะจำไว้นะ
ไม่จำ
อีกแต้มเดียวก็ได้12แล้ว
แล้วเราชนะมัน ชนะด้วยปืน ที่มันดีที่สุด
เต็มหัวครับเต็มหัว แฮะ <laughs>
ปืนในตำนาน ไอ้ระเบิดใครวะ
กูไงจะใครล่ะ
เจอปืนในตำนานผมหน่อย
ไอ้แม่
ครับ
มึงนะมึง
<laughs> สนุก
เจอปืนในตำนานผมหน่อย
กูรู้เลยมึงปืนอะไร
คืออะไรวะ
K1
เอามาดูดิเอามาดูดิ
อะไร
โอ้โห
จะสู้อะไรกับ
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่แพ้เควันนะ
ชีส อุ้ยไม่แพ้ K1 แพ้กับมึงกับแม่
เมื่อกี้ K2 ไม่ใช่ K1
โอเคสู้เหรอ
อ๋อเหรอ หายไปไหนหมดอ่ะเมื่อกี้ว่าไม่ได้ยิงนะ
อยู่ไหนกันหมดวะ
อยู่นู่น
อุ้ย
14 เอา
ยิวว่ะ
เสมอ
วางบอม
อะไรวะ
<laughs> แป๊บ
วางบอมเขาชอบเล่นชีต
ใจเย็น
นั่นปืนอะไรกันเด็ก
ต้องดูก่อน อักอะไรอ่ะ
อักสไวโว
XDSL 2016
XDHR
ของเราเล่นชีตนะด่านนี้ไม่ต้องเล่นชีต
มาเล่นอักเอ้ยไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวจบอันนี้ปิดคลิปนะ เอาพกบอมออกเดี๋ยวเอาพกออก
นี่ดูปืนหนูด้วย
คิดเหมือนกันดีป่ะ
คิดเหมือนกันหรือเปล่านะคิดเหมือนกันหรือเปล่า กลัวที่ไหนอ่ะ AUG ซากุระ
ขอเปลี่ยน ไม่ใช่ซากุระ
ซากุระไม่ใช่เหรออะไรนี่
อันนี้มันปืนวันวาเลนไท
ซากุระ
น์
AUG
มัน
ไหน
นี่ซากุระไม่ใช่เหรอ
สั้นแหละ ไม่ใช
เออ่ เอ้ยเกอร์ลองดูดิเกอร์ ซากุระ
มันไม่ใช่ซากุระ
ซากุระ
นี่แคน
มันเป็นปืนวันวาเลนไทน์
ซากุระใช่ไหมเกอร์
ครับ
เออเทียง
มันเป็นปืนวันวาเลนไทน์
ซากุระเอออย่าเทียง
ปืนวันวาเลนไทน์
อย่าเทียง
เดี๋ยวให้เกอร์ดูเดี๋ยวให้เกอร์ดูในฐาน
ไม่ต้องเลย
เออ เดี๋ยวมันเห็นชัด
มันไม่ใช่ปืนซากุระ
มันคือปืนซากุระ
เออกดเถอะกดเถอะ
มันไม่ใช่
กด
กดเถอะ
กด
<laughs>
แป๊บดิ
กดดิ
เปลี่ยนอันนี้ก่อนระเบิดต๊อกโกแลต
ระเบิดช็อกโกแลตก็มานะฮะ ช็อกโกแลต
ระเบิดช็อกโกแลต
ต๊อกโกแลต
4 3
3 2
อยากให้ก็ดูในฐานก็ได้
2 1
โย
ว่ามันไม่ใช่
เนี่ยดูในฐานจะเห็นชัดๆพี่
ระวัง A บนนะครับ
นั่นไงมันบอกมาก่อนเลย
A บนนะฮะระวังไว้นะฮะ ใครอยู่ A บนนี่ระวังไว้นะฮะ
อันนั้นนะ เนี่ยผม121ว่ะ
โอ้เราดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
121เลือดผมนี่ 110อ่ะ
ก็ดูมันไม่ใช่
นะ เออพี่มันวาเลนไทน์พี่วาเลนไทน์พี่
ไม่เชื่อกันพวกนี้
ไม่เชื่อ
ลายยิงมันจะเป็นรูปหัวใจใช่ป่าวะ
เออ
แล้วเมื่อกี้ถือซากุระชัดๆอ่ะ
มั่ว
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอะ
อุ้ยเหี้ยไม่จำหัว
ตืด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 
เดี๋ยว 13
เกือบละเกือบละมึงเกือบละเกือบละ เกือบกลับบ้านเก่าแล้ว
ใคร
ไอ้เกอร์เมื่อกี้เกือบกลับบ้านเก่าแล้ว
ผมนี่แหละ
เกือบละอีกนิดเดียว
โอ้ยเดี๋ยวเลิกปืนก่อน ได้แล้ว
มึงกลับบ้านเก่าแน่รอบเนี้ย ไอ้สายปืนลั่น
ใครเล่นสไนวะ
โทษทีปืนมันลั่นอ่ะเพื่อน
ปืนลั่นเนี่ยนะ ไหนวะ
ไปแยกคู่แยกคู่ดิ
ยาคู ได้ข่าวว่าปืนไหนยาคูไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอย่ามาสองตัวดีวะ แม่งปาระเบิดพลาดเลย รีบไงรีบไง
ตอกโกแลตตอกโกแลต
เออระเบิดไงวะ
เย็ดแค่ สายโหดนี่หว่า
เสียงเป็ดเสียงไก่ เสียงทั้งไก่เสียงทั้งเป็ด
สายโหดนี่หว่า อาจจะ
เขาเรียกว่าลาด คิว
มา ไม่เล่นละอักวาเลนไทน์
เล่นไม่เป็นอย่าใช้เสียของ
อ๋อลืมไปผิดทาง หัวทุ่ม
เล่นยาวกันดีกว่ามา
พี่อยู่ไหน
มันไม่น่ามายาวอ่ะ
เวลาเดินต้องกดย่อง เวลาเดินต้องกดย่อง อย่าบอกนะว่ามันลอยหลังไม่เอานะ
โอ้
สวัสดีจ้า
ยนั่นไงว่าแล้วหลอยหลัง
ฟาดลัดหน้าเลยอ่ะตาย ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วต้องหลอยหลัง
กูสาวมาเงียบๆยังจะโดน
หนูอยู่หนูแอบอยู่ไง พี่พัดไม่ได้คิวเลยว่ะ
พี่พัดโดนลุม
มันแหลกไงเดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่เดี๋ยวเลิกอัดเดี๋ยวเอาใหม่มันแหลกจริงๆแหลกโคตรเลย
มีดจิ้ม
เอาไปเล่นมีดบ้าง
เล่นลูกซองไหมจ๊ะ เปลี่ยนลูกซองกับเราก็ได้
ไม่เอา ไม่ค่อยมีซอง
เปลี่ยนลูกซองกับเราไง
ไม่อยู่ไหนวะ
เออพี่พัดอยู่ไหนวะ พี่อยู่ไหนเนี่ย
จุไม่บอกครับผม
อย่ามาลอยหลังผมนะ ไอ้ยี่ตกใจ
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปหลอยให้
กดชิปเดินกดชิปเดิน นี่ไงเจอแล้วฮะ
เยี่ยแม่ง ใช้อักแบบนี้กูก็ไม่รอดดิวะ เดี๋ยวมึง
สองคิว
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ พริบแน่
ชอบแทงกระจกเล่นว่ะ
เออ เราชนิดหนึ่ง
โลกจับใส่กระจกไอ้บ้า ระเบิดเมื่อกี้ปาไปถึงแท่นไหมใครอยู่แท่นบ้างเมื่อกี้
ไม่ผมไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่
ได้ยินเสียงผมแยกคู่ไหม
ได้ยิน
ได้ไอ้เหี้ยตกใจ
เฮียเอ้ย โอเคปิดคลิปเป็นเท่านี้นะฮะผมก็ขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ